เฮ้ย มาดูอะไรนี่ดิ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย
อยู่แถวนี้
อ้าวโบนัสอยู่นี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 ่ <laughs> ทำไมตัวสั่น
นี่ไงเจอแล้ว
อะไรกันน่ะ เออเดี๋ยวแต่งตัวมาทำไมกันเนี่ย <laughs> ดูดิเมฆหัวเป็นหมูอยู่เนี่ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอะไรนะอิโนสุเกะเหรอใช่ไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยเฮ้ยมี speed up ด้วยว้าวเดี๋ยวพี่เอกไปไล่กินของก่อน
อิโนสุเกะเหรอ
ใครเนี่ย
เออทำไมตัวเราต้วนมากเลยอะ
แล้วขอให้ทำอะไรเกมนี้พี่เอกแค่แบบวิ่งแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยเฮ้ยใครอ่ะ
ก็เป็นงูกินหนอนไงเฮ้ยไม่ใช่
คนนี้ใครอ่ะเอ้ยลูมลอยตัวสีขาว เฮ้ยนี่ทำอะไรอ๋อซื้อของ
ให้เราเก็บผลไม้แล้วก็แบบกินกันเองอะเหมือนคราวที่แล้วอะที่เราไปเล่นอะสลิเทอร์
ไม่ เฮ้ยพี่เอกเจอผลไม้แล้วแต่ว่าแต่ว่ามันกินกันเองยังไง
เออสลิเทอร์สลิโจหัวไงดักหัวไง <laughs> ปึ๊บเฮ้ยยายาโอ้โหเพชรเสียดายของ ไปเร็ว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 
เฮ้ยเกือบไปเกือบไปเกือบไปแล้วทำไงอ่ะ
อุ้ยพี่ฝนได้ตั้งที่สามสิบเนี่ยทำไมได้น้อยจังเลยอะ เราสามารถเอาตรงนี้ออกไปได้ไหมเนี่ย
พี่เอกก็อยู่สามสิบแล้วอ่ะ เฮ้ยโหเพื่อนวิ่งเข้าไปแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่ได้แล้วพี่เอกต้อง
อ๋อเราสามารถเปลี่ยนสีได้พี่เอก
speed up พี่เอก speed up ใส่แล้วนะเปลี่ยนสีอะไรอ่ะ
โอ้เราสามารถเปลี่ยนสีได้กันเดี๋ยวพี่ฝนขอเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นสีอะไรดีสีแดงดีกว่าโอ้ห้าสิบหรอห้าสิบเพชรหรอ
แล้วมันมันทำอะไรได้มั่งเนี่ยนอกจากกินเนี่ย
ต้องกินแอปเปิลให้มันเยอะๆไงกินผลไม้อ่ะกินผลไม้เยอะๆอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกเจอองุ่นปุ๊บแล้วพี่เอกก็
แล้วเราก็แบบไปกินหัวเพื่อน
แล้วกินหัวเพื่อนได้ไงอ่ะ
<laughs> ก็เหมือนเดิมอ่ะไปดักหน้าเพื่อนอ่ะแล้วก็กินเลยอ่ะแบบตัวใหญ่ๆอ่ะ
อะไรอ่ะ แล้วเราตัวมันไม่ใหญ่ขึ้นมันยาวขึ้นเฉย
เออมันยาวขึ้นใช่ไหม เราน่าจะกินหัวเพื่อนได้เปล่า
ๆเฮ้ยนี่เพื่อนเพื่อนเป็นไรเพื่อนหลับเหรอ
กินหัวเพื่อนได้ไหมเฮ้ยกินหัวเพื่อนไม่ได้อ่ะ
เหมือนกับแย่งกันเอาของเฉยๆป่ะ
เออน่าจะแบบแย่งกันป่ะเออน่าจะเป็นแบบฟาร์มอ่ะเกมฟาร์มอ่ะพี่เอก
เหรอ
ใช่เป็นเกมฟาร์ม
โอ้อย่างนี้แล้วก็หมุนกันตายเลยดิเฮ้ยทางนี้มีอะไรด้วยเนี่ยพี่ฝน
ต้องหาของไงเอาพี่เอกเข้าไปได้แล้วเหรอ
เฮ้ยมันเข้าไปได้ด้วยเหรอ
พี่เอกได้สิบแล้วดิใช่ไหม
อะไรคือสิบอ่ะ
ได้ game pass แล้วเปล่า
game pass อะไร พี่เอกยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่เอกวิ่งเข้ามาเอง แล้วก็มีหนอนราชาอยู่ตรงนี้ด้วยมาดูดิ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปกำลังไปเรากลายเป็นหนอนโอ้ยเพื่อนน่ะเพื่อนแย่งพี่ฝนน่ะ
เขาเป็นหนอนราชา แล้วเขาไปวนอะไรตรงนั้นน่ะ
กำลังไปนี่มาแล้ว
เขาวนไว้ทำไมตรงเนี้ย
โอ้แสดงว่า
อ๋อตรงนี้ได้บวกหนึ่งอ่ะ
แสดงว่าตรงนี้
เฮ้ยตรงนี้เอาไว้ฟาร์มเหรอ
เออน่าจะเอาไว้ฟาร์มอ่ะ
ดูดิมันเอาไว้ปั๊มได้เห็นป่ะ
ใช่มันเอาไว้ปั๊มได้อ่ะดูดิ
เนี่ยพี่เอกเอาหน้ามาชนไว้เนี่ย
เออใช่แสดงว่าเพื่อนเพื่อนปั๊มอยู่แถวนี้ไง
อ๋อ นี่ไงที่เขาวนๆอย่างเงี้ยเขาก็จะได้บวกหนึ่งบวกหนึ่งไง
จริงเหรอ
เออ
วนไปเรื่อยๆเนี่ยเหรอ เดี๋ยวพี่ฝนไปวนในนู้นดีกว่า
เอาชนหน้ากัน
นี่ไปวนป๊อปนี่ดีกว่า
นี่ไงวนตรงเนี้ยเออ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 
อ๋อพอไปวนแล้วปุ๊บ
เอ้ย เอ้ยพี่เอกโดนเพื่อนดัน <laughs> เฮ้ยเพื่อนช่วยวนให้พี่เอกอ่ะพี่เอกไม่ต้องไปไหนเลยเนี่ยแค่หันไปหันมา
อ๋อพอวนแล้วปุ๊บมันก็จะมีเหมือนกับผลไม้ขึ้นมาให้เราอัตโนมัติอย่างเงี้ยเหรอ
เอองี้เราก็ไม่ต้องวิ่งใช่ไหมล่ะ
พี่ฝนเข้ามาแล้วอุ้ยเขากำลังแบบกินน่ะ กินแล้วก็แบบกินกันเองอ่ะ
ใช่กินกันเองได้งั้นเราเราปักเข้าไปกันดีกว่า
ใช่กินกันเองอ่ะอุ้ยในนี้อาหารเยอะอะ
เฮ้ยปิงพี่เอกร้อยกว่า อาหารเยอะใช่ไหม
ใช่ในนี้อาหารเยอะมาก
แล้วเราจะเสียไอ้นี่ด้วยหรือเปล่าค่าพลังเวลาเราตายอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้อาหารเยอะมาก
เฮ้ยแต่ว่าเอ้ยมันฟาร์มเร็วดีนะ
อาหารเยอะมากในนี้อาหารเยอะมาก
อ๋อมันเอาไว้ล่อใจอย่างนี้แสดงว่าเดี๋ยวเลนเราต้องขึ้นแน่นอน นะถ้าความยาวเราถึงเราก็ rebirth ได้ไง
นี่ไงอาหารเยอะเฮ้ยมันไม่ได้กินกันเองอ่ะพี่เอก เมื่อกี้พี่ฝนอุตส่าห์ไปตัดหน้าเพื่อนแล้วอ่ะ
อุ้ยนี่ไงพี่เอกโดนชนแล้วพี่เอกตายอ่ะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้พี่ฝนแบบ ตัดหน้าเพื่อนแล้วทำไมไม่ได้อ่ะทำไมเพื่อนไม่ตาย้อ่ะ
โอ พี่เอกโดนชนแล้วตายใน พี วี พี อ่ะ
ชนยังไงอ่ะ
ชนหน้าเลยอ่ะ
เออเมื่อกี้พี่ฝนก็แบบ
ชนกระแทกหน้าเลย เฮ้ยแต่ว่าเลนพี่เอกยังอยู่นะแต่ว่ารู้สึกเหมือนกับ เลขก็ไม่ได้ตีกลับอะไรนะ
เมื่อกี้พี่ฝนก็แบบชนเพื่อนกันนะ ทำไมเพื่อนไม่ตายอ่ะ
นี่ต้องเข้า พี วี พี
เฮ้ยพี่ฝน rebirth ได้แล้วอ่ะ
rebirth ได้แล้วเหรอ
เออ rebirth ได้แล้วเย่ เฮ้ยพี่ฝน rebirth ได้แล้วกัน
นี่ไงตรงที่พี่เอกตายของเต็มเลยเนี่ยตกเกลื่อนเลยปับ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 เฮ้ยโหเกือบ rebirth ได้แล้ว
rebirth ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ฝนขอไปดูใน
อ๋อ
food นี่ก่อนนะ mountain อ่ะ
ใช่เออไม่รอกันมั่งเลยดูดิเฮ้ยมีเพื่อนตายนี่
mountain food อ่ะภูเขาอาหารอ่ะ มายังอ่ะมาเร็วๆดิ
ได้แล้วเนี่ยเพื่อนตายเนี่ยเพื่อนตายนี่ดีมากเลยนะปับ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 
มาเร็วเลยเร็วเดี๋ยวพี่ฝนรอตรงนี้
rebirth
เออมาเลยมาเลยรอตรงนี้ปึ๊บโอ้โหเพื่อนชน
ฟึ้ง อ้าวเหลือตัวเท่านี้
ใช่ใช่เร็วเร็วเข้าเร็ว
อยู่ไหนละ Food Mountain
เนี่ยอยู่หน้าเนี่ย food mountain เร็วเร็วกระโดดมาเนี่ยเร็ว
มาแล้วดึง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 โอเค
เร็ว เร็วหนอนเขียว
เขียวแดงเขียวแดงเหลืองโอ้นี่ดูสีเหลืองดิ
<laughs> ตอนนี้ นี่เข้าไปแล้
โอ Food Mountain เย
ว ภูเขาแห่งอาหาร
่ เอ้ยมีมีมีอุโมงค์ด้วยพี่เอกตามเพื่อนเข้าอุโมงค์ไป
ได้กินแล้ว อุ้ยเรากินในนี้อ่ะบนภูเขา
เฮ้ยพี่เอกเจอสับปะรดอ่ะโอ้โหเพื่อนเอาสับปะรดตัดหน้าพี่เอกไปอ่ะ
โหต้องกระโดดขึ้นอ่ะ
โอ้พี่เอก
ภูเขาอาหารนี่ต้องกระโดดขึ้นนะพี่เอก
<laughs> มันดูลำบากลำบนแท้
เออลำบาก
เฮ้ยเราแค่กินกล้วยกินไม่ได้อ่ะ
ฮึบ นี่
โอ้ของมันอยู่ข้างบนของดีอยู่ข้างบน
ใช่ของดีจะอยู่ข้างบนน่ะ
แล้วเพื่อนเอาไปหมดแล้ว
กระโดดขึ้นลำบากมาก
ขึ้นไม่ได้
ต้องแบบค่อยๆไต่ขึ้นไป
เฮ้ยแย่แล้วหางขึ้นมาอยู่บนหัว
ต้องค่อยๆไต่ขึ้นไป
ทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยหล่น
นี่เลยดีกว่ากินมันข้างในแหละ
ฮึบ
โหกินยากแท้
ฮึบอ้อยหล่น เฮ้ยอ้ายมิสซิลิติดมิสซิลิอ่ะพี่เอก
ไหนมิสซิลิ
เนี่ยดูดิพี่ฝนติดมิสซิลิตรงนี้
เอาเอาพี่เอกจะกระโดดขึ้นก็ไม่ได้
พี่ฝนติดอ่ะ
เอ้ย เอาติดเลยคันนี้ ทำไงอ่ะ ออกสิ เฮ้ยพี่เอกเจอสับปะรด
ออกไงอะ
เฮ้ยโอ้ยแฮมเบอร์เกอร์ โอ
ออกไม่ได้
ยโอ้ย
้
อะไรกันเนี่ย โชคดีจริงๆเลย
โอ้โห ออกไปได้กัน เดี๋ยวขอ reset ก่อนนะ
เฮ้ยพี่เอกโชคดีจริงๆเลย อยู่ดีก็เจอของเต็มเลยอ่ะ
โอ้เอาเอาได้แล้ว
เฮ้ยพี่เอกขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบเจ็ดแล้ว
ไม่งั้นไม่รอด สิบเจ็ดแล้วเหรอ ทำไมเร็วจังเลยอะ
เฮ้ยพี่เอก พี่เอกเจอเพชรด้วย
เมื่อกี้พี่ฝนก็เจอเพชรเหมือนกัน
เพชรคืออะไรอ่ะ
เอาไว้ซื้อของได้พี่เอกเพชรอะ
อ๋อ เอ้ยเอ้ยดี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 
<laughs> โอ้โห การเป็นหนอนที่มันดีอย่างนี้จริงๆ โหดูดิ หาอาหาร อาหารตกอยู่แถวนี้กินได้เลย เยี่ยมเยี่ยม
แล้วพี่เอกเป็นหนอนไอ้นี่นะ หนอน หนอนหมูป่า
เยี่ยมเลย วิมีเพชรอีกแล้ว เพชรเกิด อย่า เพชรเป็นของฉัน
อุ
ได้ ได้ เย่
อุตส่าห์แต่งตัวมาอย่างเท่เลย
เย่
เฮ้ยเพื่อนมาวนแถวเราทำไม เดี๋ยวก็ตายกันหมด
เนี่ยดูดิ เป็นหนอนดึกดื๋ยดึกดื๋ย <laughs> เป็นหนอนน้อยน่ารักดูดิ
อืม เฮ้ยพี่เอก rebirth ได้อีกแล้ว rebirth ฟิง
เออน่ารักอ่ะ เป็นหนอนน่ารักกัน
อ้าว อ๋อ มัน rebirth แล้วกลับมาอยู่นี่เหรอ
ชึบชึบ
ตอนนี้พี่เอก rebirth แล้วแบบจะคูณสี่ food ไง เพราะนั้นถ้าพี่เอกเก็บไอแอปเปิลนี่ ฟึบ มันก็จะบวกสาม อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เจอเพชรด้วย อุ้ย อย่างนี้ต้อง พี วี พี ใหม่ ไปแล้ว
พี วี พี ได้แล้วเหรอ พี่ฝนเข้าไม่ได้แล้วอ่ะ
เข้าได้ดิ มันก็เข้าได้เลยเนี่ย ของพี่เอกยังไม่ได้ออกไปไง พี่เอกอยากจะบอกว่าแหล่งของ พี วี พี อ่ะ มันเป็นแหล่งที่แบบเอาไว้เก็บของได้เร็วมากเลยนะ
ใช่ มันเก็บได้เร็วมากแบบปุ๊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 บเลยแล้วอาหารมันเกิดเร็วมากเลย
เฮ้ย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  ทอมมี่ ใจเย็น ทอมมี่ ทอมมี่ นายอย่าเพิ่งกินเรา นาย นาย นายจะมาเบียดเรา
มีเพื่อนสลบอยู่แถวนี้ด้วย
เพื่อน เพื่อน เพื่อนใจเย็น เพื่อน เฮ้ย หนมเค้ก เฮ้ยทอมมี่
ฮึบ
ทอมมี่ อยา โห ทอมมี่เอาไปหมดเลย
เข้าไปอีกได้ไหมเนี่ย สงสัยยังเข้าไปไม่ได้แน่เลยอ่ะ
ต้องลองดูพี่ฝน เนี่ยแป๊บเดียวพี่เอกเก็บเลนขึ้นมาเป็นสิบสองแล้ว
เอ้ยเข้าได้แล้ว
เก็บง่ายมากไอ้เนี้ย แล้วแบบเราไม่ต้องกระโดดไง
เข้าได้แล้ว
นี่มา
นี
แล้วก็ถ้าเพื่อนตายนะ
่
จะเป็นอะไรที่แบบลัคกี้มากจะบอกให้
ใช่ จะเป็นอะไรที่แบบอาหารล้นเหลือ เหลือเฟือ ทำไงให้เพื่อนแบบชนน่ะ
ไม่รู้เพื่อนก็พยายามจะตวัดพี่เอกเหลือเกิน
ใช่เราก็พยายามตวัดเหมือนกัน เฮ้ย
จะมา <laughs> ทำไมทำกัน เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โห
<laughs> เราก็พยายามจะตวัดเหมือนกัน
โอ้โหพี่เอกเห็นอะไรแล้ว เมื่อกี้มีคนตายตรงเนี้ย
เราก็พยายามจะตวัดเหมือนกัน เฮ้ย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  เก็บอาหารในนี้ได้เยอะอยู่
ฟาร์มง่ายสุดแล้ว
เออ เก็บได้เร็วด้วย
เพื่อนเห็น พี วีพี
เอ้
เพื่อนเลยไม่กล้าเข้าเปล่า
ยเอ้ย
เฮ้ย มีคนตาย โอ้โห
เออ อดเลย
โห ดูอันสีเหลืองนี่ดิ ตัวสีเหลืองนี่เอาไปอ่ะ สีแดงงั้นพี่ฝนสินะ
ใช่ ใช่แล้ว
ต้องระวังไว้
ต้องระวัง ต้องระวัง
ต้องระวังไว้ พี่ฝนเนี่ยต้องระวังไว้
เฮ้ย เขาขดอ่ะ เขาแอบขดด้วยอ่ะ เขาขดอยู่อ่ะ
เขารออะไรป่ะ
รออะไรบางอย่าง เขาแอบขดอยู่
โอ้ นี่นี่ เดี๋ยวพี่เอกก็จะ rebirth ได้อีกแล้วนะ ยี่สิบสามแล้ว
นี่เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ต้องแอบระวังก่อนงูเหลืองเนี่ยงูเหลืองต้องระวังงูเหลือง <laughs> ระวังงูเหลืองไว้แล้วแบบต้องทำยังไงน่ะเราถึงจะแบบกินเพื่อนได้อะ
ไม่รู้อยู่ดีเพื่อนก็แบบมามาเบียดเราทำไมก็ไม่รู้ ไม่น่าไว้ใจ
อยากลองกินเพื่อนน่ะอยากลองกินเพื่อนน่ะ
อยากลองกินเพื่อนด้วย
เอออยากลองกินเพื่อนดู
อย่ามายุ่งกับพี่เอก
กินเพื่อนได้ไหม
อย่าเข้ามาใกล้
อยากลองกินเพื่อนน่ะ อยากลองกินเพื่อนดูเพื่อน
อยู่ดีๆจะมากินกันทำไม
อยากลองกินน่ะเธอเราขอกินหน่อยเธอเฮ้ย
ยี่สิบหกแล้ว
เธอเราขอกินหน่อย เฮ้ยไม่มีใครยอมให้เรากินเลย เฮ้ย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 
เฮ้ยเกือบชนแล้ว
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยพี่เอก rebirth ได้แล้ว ฟึบ rebirth เลย อู้
ฮู้
แล้วบวกไปทำอะไรต้องสามสิบอ่ะ
โอ้หางยาวมาก
super rebirth คือ
หางยาวมาก
อ๋อ คูณสองทุกอย่าง แล้วก็
ฮึบฮึบ
ทำอะไรได้มั่งเนี่ย พี่เอกอยู่อันดับสามสิบเจ็ดเลยอ่ะ อ๋อ มันเอาขนาด
เฮ้ยเฮ้ย
เอาขนาดมากำหนด
ตีคู่อ่ะเดี๋ยวตีคู่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วทำไมเพื่อนแบบเออทำไมผ่านไปได้อะอุตส่าห์จะชนน่ะไม่เข้าใจเลยงง
แล้วมันซื้อของตรงไหนอะพี่ฝน
<laughs> เราอุตส่าห์แบบตีโค้งคู่มาชน
เฮ้ย โห แบบแป๊บเดียวพี่เอกเลนขึ้นสี่แล้ว
แล้วทำไมเรากินเพื่อนไม่ได้เนี่ยไม่เข้าใจ
อ๋อ shop อยู่ตรงนี้พี่เอกเจอแล้ว นี่นี่นี่
รีเบิร์ก่อน
shop shop
เย่ไปได้แล้ว
ปึ๊บ shop นี่
ปึ๊บเหลือตัวนิดเดียว
food
โหพี่ฝนได้ที่สามสิบสี่
gem พี่ฝน
สามสิบสี่กัน
มันเป็นเหรียญ Robux เปล่าที่เขาให้ซื้ออ่ะ
ใช่มันเป็นเหรียญ Robux
อ้าว แล้วขึ้นมาห้าพันเพชร นี่คืออะไรอ่ะ เอาไปทำอะไรอ่ะ
เปียกซื้อไปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้กดไงมองอยู่ <laughs> ก็สงสัยมันคืออะไรอ่ะ
ก็เอาไว้ให้มันแบบหนอนเร็วขึ้นไง
อ๋อ งั้นแล้ว
เลื้อยเร็วขึ้นไง
ถ้าสมมติพี่เอกบวก food มันก็มีแค่เนี้ย บวก speed มีแค่เนี้ยเหรอ
เลื้อยให้มันเร็วขึ้นนั่นแหละประมาณนั้น
อ้าว แล้วจะให้เราไปซื้ออะไรตรงไหนอ่ะ
ไปภูเขานี่ดีกว่าภูเขาแห่งอาหาร
มันไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ชึบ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  มันก็มีแค่นี้แหละพี่เอก
ฟาร์มอย่างเดียวเลย
ใช่ฟาร์มอย่างเดียว
ฟาร์มอย่างเดียวเลย
นี่แล้วก็มาภูเขาอาหารแล้วถ้ามาภูเขาอาหารเนี่ยมันจะค้างง่ายมากเลยนะขอบอก
โอ้ย อันนี้ใครมาวนตัวพี่เอกอยู่เนี่ย อ๋อ รูมลอย โอ้สี
ภูเขาอาหารเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าลัดเรา โอ้ยน้ำ น้ำมีบนหัวอะไรอ่ะ ใส่สมบัติด้วยเหรอ เฮ้ย แล้วเอาที่ไหนอ่ะ
มาแล้ว
skin เปล่าใช่ไหม
วิบนนี้มีเพชรอ่ะอ๋อ
อ๋อ เราซื้อ skin ได้ แล้ว skin มันก็แบบใช้เพชรนี่เอง แค่นั้นเอง สิ่งที่เราต้องการ
ปึ๊บปึ๊บ ใช่
อ๋อ สิบเหรียญนะ อ๋อ
อุ้ยบนนี้มีเพชรอ่ะพี่เอกมีเพชรเยอะด้วย ภูเขาอาหารเพชรเกิดเยอะ
เฮ้ยแล้วถ้าเราแบบเราเอาแรเลยได้ไหมโห ตังเราไม่พอ เรามีหกสิบสอง แรมันสองร้อยห้าสิบเนาะโอ้เนี่ยแรคือแบบนี้
สองร้อยห้าสิบเพชรอะพี่เอกมีถึงเหรอ
ไม่ถึงไงโอ้ดูสีดีสีโอ้
ใช่มันซื้อของได้โอ้ยหัวทิ่ม
โอเคแค่เนี้ยแค่ซื้อซื้อให้มันเป็นสีไม่เหมือนเพื่อนเนี่ยนะ
เออซื้อแค่นั้นแหละโอ้ยหัวทิ่มหนอนหัวทิ่ม
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในภูเขาอาหาร
เรียกว่าตรงอีเตอร์นี่ก็น่าสนใจนะสำหรับแบบสายฟาร์มอะนะวนอย่างเดียวชีวิตไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคิดมาก
ฮึบ
โอ้โหหน้าหันเลย Relax and enjoy automatic food โอเค
ให้เราพักให้เราพักเฉยๆใช่ให้เราพัก
Relax and enjoy อ๋อคนเนี้ยเหรอ บวกสี่
auto eat ไงใช่ไหมเราก็แบบไม่ต้องทำอะไรกินได้เรื่อยๆใช่อยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยไปเรื่อย
พี่เอกว่ามันเร็วขึ้นด้วยนะ โอ้คนนี้เขาเป็นราชานี่ไงนี่ไง ใช่ไหม
ๆเขาอยู่แค่ตรงนั้นเขาไม่ไปไหนใช่ไหม
เอ อเวนดี้นี่ไงเรามาดูไงเรามาดูเดี๋ยวขอดูหน้าก่อนเขาเป็นพระราชา
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปกำลังไป อ๋อเนี่ยขอดูหน่อย
อ๋อนี่ไงนี่ไงถ้า
ขอดูพระราชาหน่อย
มันจะมีตำแหน่งบอกด้วยไงเมื่อกี้พี่เอกเห็นน้ำมีสมบัติอยู่บนหัว
อ๋อนี่ไงเห็นแล้วอ๋อเนี่ยเหรอ
เห็นยังพระราชา
เออดูนี่มีแบบมงกุฎราชากัน เออสวยกันดูดิสวย สวยกันสวยกันโอเคใช้ได้เลยเข้าใจแล้วหมายความว่าถ้าแบบเรากินแบบได้จำนวนเยอะๆใช่ไหมเป็นที่หนึ่งใช่ไหมนี่ไงเวนดี้ที่หนึ่งนี่ไง
เออ
เขาก็จะแบบมีมงกุฎราชาให้ใช่ปะล่ะเออใช้ได้เลยเยี่ยมเลยเวนดี้เยี่ยมมาก
เออตรงนี้ง่ายดีนะพี่ฝน
เออมาอยู่ตรงนี้เฉยๆไม่ต้องทำอะไร
เออพี่เอกแค่แบบเอาหน้าแนบไว้เดี๋ยวสักพักก็มีละบวกสี่
ไม่ต้องแนบอะไรเลยพี่เอกพี่ฝนอยู่เฉยๆเลย
เออ
อยู่เฉยๆเลยไม่ต้องไปไหนเลยอยู่ตรงนี้แล้ว
อ๋อแสดงว่าเป็น area ที่แบบเข้ามาแล้วก็ได้เลยเนาะ
ใช่เข้ามาแล้วได้เลยพี่เอกบวกสี่เลยเหรอพี่ฝนบวกแค่สามเองแสดงว่าพี่เอก rebirth ไปเยอะแล้วสิใช่ไหม
อืม rebirth ไปเยอะมาก
เออนี่ไงเวนดี้เขา rebirth ไปตั้งสิบหกอ่ะ
อ้าวฟิง ฟิง ฟิงฟิง
เวนดี้ rebirth ไปสิบหก
รี rebirth สิบหกก็เหรอ
ใช่เวนดี้อ่ะ
เขาอยู่เฉยๆก็นั่นน่ะโหเลนเขาห้าสิบกว่าแล้วอะ
เรา ใช่เขาอยู่เฉยๆไงแล้วเขาก็กด rebirth ไป โอเคเกมหนอนเป็นเกมอะไรที่แบบเรื่อยๆเนาะเป็นเกมน่ารักน่ารักอีกเกมหนึ่งนะคะ
เออ พี่เอกพี่เอกว่าตอนนี้หนอนมาเลื้อยอยู่บนตัวพี่เอกเต็มเลย
ฮะ เออเพื่อนๆหนอนเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบพี่ฝนแล้วก็พี่เอกอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอยู่ไหนล่ะ
อ๋อนี่ไงกำลังเลื้อยอยู่แถวแถวเวนดี้เนี่ยเราต้องแบบเขาเป็นราชินีหนอนไง
ใช่ก็เป็นราชินีพวกเราก็เป็นแบบ
เขาเป็นราชินีเราเป็นทหารเรามาคอยคุ้มกัน
อะไรอ่ะเออทหารหนอนเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกด
แต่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 
subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
อูดอูด อูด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 
บ๊ายบายจ้าทุกคน
อืมบ๊ายบายจ้า